เซอร์จิมไม่ปลื้มสื่อตีแมนยูยินดีควักจ่ายยกเลิกสัญญากาเซมิโล เดลี่สตาร์เผยเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของหุ้นก้อนเล็กของแมนยูไนเต็ดกระหายลอยแพกาเซมิโลกองกลางทีมชาติบราซิลออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดทันทีในเดือนมกราคมนี้โดยพร้อมจ่ายเงินชดเชยก้อนโตให้กับพ่อค้าแข้งจอมเก่า กาเซมิโลย้ายมาจากเรอัลมาดริดโดยค่าตัว 70 ล้านปอนด์ราว 3,150 ล้านบาทเมื่อปี 2022 หลังจากเอริกเทนฮากไม่สามารถคว้าตัวแฟรงกี้เดยองลูกทีมคนโปรดมาจากบาร์เซโลนาได้และสตาร์ทีมชาติบราซิลเป็นหัวเรียวหัวแรงสำคัญพาผีแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อซีซั่นก่อนซึ่งเป็นโทรฟี่ใบแรกในรอบ 6 ปีของโรงละครแห่งความฝันขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดจบอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกได้สิทธิ์ลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกหากแต่ซีซั่นนี้กาซิมิโลเริ่มฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดประกอบกับบาดเจ็บทียิบจึงทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟหวังจ่ายเงินยกเลิกสัญญากับเขาทันทีโดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่า กาซิมิโลซึ่งจะมีอายุครบ 32 ปีในเดือนหน้ามีสัญญาเหลืออยู่กับสโมสรอีก 2 ปีภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ราว 15.7 ล้านบาทและมีออปชั่นต่อสัญญาอีกปีด้วยจากกรณีดังกล่าวเซอร์จิมแรดคลิฟตั้งเป้าจ่ายเงินให้อดีตสตาร์ทีมราชันชุดขาวอย่างต่ำ 20 ล้านปอนด์ราว 900 ล้านบาทและกับการโละเขาออกจากทีมก่อนปิดตลาดเดือนนี้เพื่อสร้างทีมพลังหนุ่มขึ้นมาใหม่ในอนาคตแทนที่จะรอขายเขาในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวที่ย่อมเยา ขณะเดียวกันกาเซมิโลได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งเอซีมิลานและยูเวนตุสสองสโมสรในเซเรียอารวมทั้งทีมลูกหนังในลีกซาอุดิอาระเบีย ไหนว่าไปอีกทีมแมนยูแซงขึ้นเต็งคว้าแข้ง 2,000 ล้านเสริมโหด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกลายเป็นทีมเต็งที่จะได้แข้ง 2,000 ล้านรายนี้มาเสริมทัพ สื่ออิตาลีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งที่จะได้โจชัวเซิร์กซีกองหน้าฟอร์มแรงของโบโลญญาสโมสรในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนมกราคมนี้
เกต
โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าเข้ามาเสริมทีมเพิ่มเติมเนื่องจากบรรดากองหน้าที่มีอยู่ทำประตูได้น้อยเกินไปและตามรายงานล่าสุดระบุว่าเซิร์กซีวัย 22 ปีที่ทำไปแล้ว 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในเซเรียอาให้กับโบโลญญาในฤดูกาลนี้คือเป้าหมายของปีศาจแดง ทั้งนี้โบโลญญาประเมินค่าตัวล่าสุดของเซิร์กซีเอาไว้ที่ 50 ล้านยูโร ประมาณ 2,000 ล้านบาท โดยมีบาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าของนักเตะที่พร้อมชิงตัว แต่แมนยูไนเต็ดได้เปรียบบาเยิร์นตรงที่พร้อมจ่าย 50 ล้านยูโร ตามที่โบโลญญาต้องการ ขณะที่บาเยิร์นมองว่าพวกเขามีแฮร์รี่เคนทำให้ไม่มีความจำเป็นต้องทุ่มเงินซื้อกองหน้าด้วยค่าตัวขนาดนั้น